เล็กแต่หรูให้ feeling การขับขี่แบบ BMW เต็มร้อยต้องคันนี้เลย X วัน sDrive ยี่สิบ ไอ ยู สิบเอ็ด ยู สิบเอ็ด คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่เอกลักษณ์ BMW ที่ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยม และยังมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี ที่มีไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกัน และในเรื่องความปลอดภัยรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบ แต่ในส่วนของด้านหน้านี้เรามีทั้งเซ็นเซอร์รอบคัน มีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ ยู สิบเอ็ด คันนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี แบบ Twin Power Turbo ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า ถึงแม้เขาจะเป็นน้องเล็กนะคะ แต่สามารถทำความเร็วตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ เจ็ดจุดหก วินาที และยังสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ต่อให้เราจะขับเร็วแค่ไหนนะคะ รุ่นนี้ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆ อยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านข้างกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลาย Aerodynamic และยังมีธีมการตกแต่งด้วยสีเงิน ที่เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ และรุ่นนี้นะคะสุดพิเศษไปเลย เพราะว่าเขามีกล้องรอบคันมาให้ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้เกิดความปลอดภัยในขณะขับขี่มากยิ่งขึ้น ทั้งที่จะชำนาญทางหรือว่าไม่ชำนาญทาง ในส่วนถัดไปค่ะ รุ่นนี้จะมีดีไซน์ ที่เปิดประตูแบบใหม่ที่เรียบไปกับตัวรถเพื่อเพิ่มความหรูหรามิติใหม่ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะคะ จะเป็นดีไซน์ไฟแบบใหม่ ที่ลงรายละเอียดให้เพิ่มความหรูหรากับตัวโคมไฟมากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับตัว Kick Sensor เพื่อเปิดฝาท้ายค่ะ เพื่อทำให้การเดินทางของเรานั้นง่ายขึ้นไม่ว่าเราจะเดินทางไปช้อปปิ้ง เดินทางไกลหรือว่าแคมปิ้ง ฟังก์ชันนี้รับรองว่าได้ใช้แน่นอนค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในด้านท้าย เราจะมีความจุด้านท้ายอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ลิตร แต่ถ้า space เนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานของสายแคมปิ้ง สามารถพับเบาะเพิ่มแบบ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ ได้เพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรอีกด้วยนะคะ ใช้งานแบบไหนรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ถึงแม้จะเป็นรถรุ่นเล็กนะคะ แต่รุ่นนี้ให้ความจุถังน้ำมันมาอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ลิตร ต่อให้เติมหนึ่งครั้งที่กรุงเทพรับรองค่ะว่าขับถึงปลายทางไม่ต้องแวะเลย ภายในธีมการตกแต่งก็ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านคอนโซลหน้าที่ตกแต่งมาด้วยธีมลายไม้ตัดกับอลูมิเนียมเพิ่มความหรูหราและ luxury ให้กับตัวรถ ถัดมาที่หน้าจอกลางค่ะ หน้าจอ display curve ขนาดใหญ่ ส่วนหน้าจอกลางของเราตรงนี้นะที่เห็นใหญ่ๆแบบนี้ขนาด สิบจุดเจ็ด นิ้ว และยังเป็นเวอร์ชันการปฏิบัติการอยู่ที่เวอร์ชันเก้า ด้วยค่ะ สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยนะคะ ถัดมาที่ตรงคอนโซลกลางค่ะ ดีไซน์ปรับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ แอร์ หรือว่ามี Wireless Charger มาให้หนึ่งตำแหน่ง สามารถวางแล้วชาร์จได้ตลอดการเดินทาง สิ่งอำนวยความสะดวกก็จัดเต็มมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วสองตำแหน่ง หรือว่าที่ชาร์จ Type C อีกถึงสองตำแหน่ง ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแบบ e-shifter นะคะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง สาม โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมด Sport Efficient หรือว่า Personal ก็คือเป็นการขับขี่แบบอัตโนมัติ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ Personal กันนะคะ ถัดมาที่ตัวเบาะเลยค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ทำเบาะมา นั่งนุ่มสบายดีไซน์การตัดเย็บก็คือบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นผู้นั่งหรือผู้ขับขี่รับรองว่าสบายสุดๆ แถมยังเป็นเบาะที่ถูกดีไซน์มาเพื่อโอบรัดกระชับตัวผู้ขับขี่ทำให้เรารู้สึกเหมือนขับรถสปอร์ต และยังมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถสั่งการได้จากทางพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอมัลติมีเดียหรือว่า Cruise Control รุ่นนี้ยังมี Heads Up Display เพื่อไม่ให้ผู้ขับขี่ละสายตาจากการขับขี่ด้วยนะคะ ภายในห้องโดยสารด้านหลังค่ะยังมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังทำให้รู้สึกนั่งสบายตลอดการเดินทางไม่ร้อนอย่างแน่นอน และขนาดของห้องโดยสารก็กว้างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านบน และสำหรับใครที่มีเด็กเล็กนะคะ ในรุ่นนี้เขาก็มีตัว ไอโซฟิก เพื่อยึดเกาะคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทาง และห้องโดยสารแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องนำของเด็กเล็กมาไว้ในนี้เลย เพราะว่ารุ่นนี้สามารถพับเบาะในส่วนของ ยี่สิบ แล้วหยิบของจากด้านหลังได้ทำให้เพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้น บอกแล้วว่ารถคันนี้เหมาะกับทุกครอบครัวไม่ว่าจะครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับรถเล็กในค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ สนใจน้องคันนี้ BMW X วัน S ยี่สิบ ไอ ยู สิบเอ็ด สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หก สอง หก สอง กับราคาสุดพิเศษด้านล่างนี้เลยนะคะ รีบโทรมาเยอะๆ หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ก็ได้ค่ะ